กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทั้งหลาย
อืม
มื้อนี้ได้ออกมาเล่นน้ำหน้าเพิ่นอยู่ทางท่าให้โศก มาชมนกงามเพิ่นเพิ่นบอกให้มาเล่นน้ำ นกอยู่นี่ก็มีหลายตัวอยู่ ตัวนี้คือสิแม่นตัวเก่งเนาะครับตัวนี้
ตัวเก่ง
แต่ว่าตื่นกล้อง
ตื่นกล้อง
ตื่นกล้อง มีหอนนกหัวจุก
ตื่นกล้อง
เป็นฟาร์มงัวฟาร์ม คือบ่หาอันนั้นมาเลี้ยงนำเลยครับ
อันไหน
อัน ควายงามไหม
โอ้เพื่องามเรื่องว่าไหว
ครับนี่นกหัวจุก อยู่แถวศรีธาตุเขาเจ้าขึ้น เฮ้อกันคักแท้นกอันควายงามไหม นี่ตัวต่อครับผม มีตัวนกงามๆแต่ว่าบ่ค่อยได้มีโอกาสออก บ่ช่วงนี้บ่ค่อยได้ออกปานใด
นี่เขาสว่า ต่อกันนึกเอาต่อว่า
ตัวนี้ก็ตัวต้อนบ่เนี่ย
ตัวต่อ
เขาจะว่าตัวต่อ นก
นั่นน่ะซุ่มบักดินเก่งตื่นกล่อง
ครับตื่นกล้อง
สองกุกเตลิดเขาเอิ้น
ตัวที่ว่าเนี่ย
นั่นแหละ
ครับ
ที่ว่าสองกุกเตลิดนี่บักนี่ก็ นกแอบ
นี่ตัวหนึ่ง
นกแอบตัวนี้ แต่ว่าท่านใส่พะเนียดเลี้ยงได้2 ปีแล้วไหมเอาไป
ครับ
ได้2 ปีแล้วแต่ว่าท่านใส่พะเนียด
โอ้ได้เมื่อวานนี่ที่ตัวนี้
เอ้ตัวเมื่อวานนี่ คนถอนคนถือวัวท่านนั่นอยู่
จักกุกตัวนี้
กุกเดียว
กุกเดียวเสียง
เสียงกุกเดียว
โอ้งามแต่ละเนาะ
เสียงมวนอยู่
ตัวนี้ได้มาเมื่อวาน
ก็ยังคนปีกเห็นบ่ถอนคนปีกทั้งสองทางยังไม่ทันปกเลย <laughs> นั่น
ต้องถอนออกดิ
ถอนออกว่ามันนั่นแหละก็ถอนออกหล่นแล้ว วันว่าคันกากกากกันนั่นโอ้ แต่ใส่ตะเขาก็น้ำไว้จริงๆเรา
ครับ
กำลังจะเริ่มใหญ่กับคน
งามตัวละเนาะ สอยข้อสอยหยังงามหมดไหม
งามอยู่
ครับตัวนี้ได้มาเมื่อวานนี่ครับ ไม่เลยแต่ว่ารู้สึกว่าสิคุ้น
ห้องพร้อมดีพร้อมมานกไหน
อืม
มันนกกันถ้าจะปล่อยมานั่นเนี่ย นกพญาผลปล่อยหลายตัวที่วังเล่า ตายวะนั่น
พ่อใหญ่ได้ก่อน
พญาผลพอเท่าว่ากัน คุณไหม
โอ้พ่อเฒ่าบักคุณเนี่ย
เออปล่อยนกเขา สองสามตัว
นกโอ้นกที่เราเลี้ยงอยู่หน้าบ้านเนี่ย
นั่นล่ะเล่าปล่อยเบิดเด่น มันตื่นนก
ผู้ใดไปขอก็บ่ให้บ่
บ่ มันนกเราปล่อยซุ่มเราปล่อยออกมาหันบ่ว่าอย่าง
ไม่ถ้าปล่อยออกมามันคือสิ เป็นทรงนี้
มันคุ้นคน
อืม
ขันป้อมว้าวอาจารย์ ขันกากกากป้อม
ตัว
วันนี้มักง้องามเอามัน
ฮะ
ไล่ออกง้องามมึงแมวพันบ่พัน
อืม
ง้องาม
งัวงามก็มีครับ ตัวนี้แม่พันธุ์
เออ
ราคาเท่าไหร่นะตัวนี้
ตัวนี้ราคาอยู่50,000
อืม
บักคุณยังค่อย120,000พอพัน
พอพัน
แมน
รับผสมพร้อม
รับผสม ถ้าเอามานี่500ถ้าออกบ้านเฮาพันกับ1,500ขึ้นไป
งามคักเนาะ เห็นแต่ควายงามเด้ออยู่แถวศรีธาตุเขาเจ้าอยู่ในท้องเขาเจ้าคือจ้องกันตัวละแสน200,000พุ่น ขนาดบ่ทันเกิดบ่ทันหยัง
มันอยู่กับพ่อแม่พันธุ์พ่อพันธุ์เขา
อยู่ในท้องซื่อๆครับ โอ้โหนกเนาะ
นี่ก็ขายลูกออกไป40,000 6 เดือน
อืม งามคัก
6 เดือน40,000
เออบักนั้นซื้อมาแสนกว่าบาทติ
ซื้อมาบ่แพงแต่ว่ามาอยู่น้ำ2
อืม
ปีนี่
มันได้ขึ้น
ซื้อมา50,000
มันได้ขึ้น
บาทในราคามันตกปีนี้ตกมาอยู่120,000เขาให้ละ 120,000
อืม สีก็งามซั่นเนาะ สูงมัน170 80พุ่นมัน
ห่วยมันก็เดี๋ยวบ่คุ้นอยู่บ่
เขาเอาโหนกไว้นี่เนาะ
เอาโหนกเอาท้ายมันท้ายก็เอาโหนกเอา
เอาอยู่บ่ ว่ามันเอาว่าเอาตัวโหนกเอาตัวโหนกหน้าลงมาหาขาหน้าหน่อยไหม
ท้าย มาแล้วท้ายพร้อม
อืม มันสูงกว่าคนหมดเลยเนาะพุ่นเนาะ
ประมาณ160ถึง165 ท้ายมัน
อืม ครับ
ถ้าเอาโหนกก็โอ้ยมันก็70 80พุ่นแล้ว
ครับ
<laughs> โหนกตัวมันดีกว่า
แต่ว่าเห็นเขาเจ้าอั่นเห็นเขาเจ้าวัดกันอันควายงาม ควายงามแถวศรีธาตุแถวอุดรเนี่ยเขาเจ้าวัดกันก็วัด เอาโหนก
เนี่ย
ครับเอาโหนก เอาโหนกเอาโหนกเอาโหนกหน้านี่ล่ะเอาโหนกหน้านี่ลงมาหาอั่น พื้นดินเฮานี่ล่ะ
อืม
เฮ้ยบักนี้ผมว่าแตะ108ตัวนี้ ถึงว่าแท้180นี่
จังซี่แหละถ้าพวกบามันมันจะเฉิดหน้าเวลามันยืน
อืม
มันจะยืนงามเลย อันนั้นบามันผสมซีไว้ พอซีไว้แม่บามัน
บักนั่นคือดังแฮงเด้บักหยังสติงเล่ซุมื้อนี้คือคักคือแน่แท้
เออเดี๋ยวนี้สติงเล่กับไอ้
อืม
ซีไว้
CY
บ้านเฮา
ส่วนใดใส่แต่ลูกสติงเล่เลยติ
สติงเล่กับซีไว้
อืม
ผสมแบบนั้น
ครับ
ไปตามฮิต กับเอชเค
คือเป็นมูก
มันยังอันหมดลงยังดีบ่ทันครับ
มาเมื่อกี้ก็หลงทางซ้ำเด้ไปเข้าซอยพุ่น
แน่
มาสองเที่ยหลงสองเที่ย
ขึ้นมาพี่ยังว่าขึ้นมาพี่ยังว่าใช่
โอ้งามงามงามเพิ่นนี่แหม
งามเขาไปตัว
แม่น
อันกากาความ
นกใหม่ๆจังได๋มาคุ้นแท้
เออ <laughs> ย่านนกมันสังบ่ยังฝนปล่อยมาบ่ว่า
ครับเบิ่งใกล้ๆขนาดลงไม้เด้อครับนี่กล้องก็บ่ตีนบ่ตื่นเลย
เออ
มืออาจสิสั่นจักหน่อย
ขันกาก
ครับ
เอา แต่ว่าเจ้าของเจ้าขันเหลวอะไร อันนี้นกสองปี
เอาอยู่ต้นดูต้นนี้แหละติ
เออต้นดูต้นนั่นน่ะ นี่ 2 ปีว่าท่านจับใส่พะเนียดจักเทียน
ตัว นี้แอบแล้วติ แอบแต่ว่าดิ้นเนาะเพิ่นนี่เนาะ
เออนกหวยของเทียงต้น
ครับ
เอามาแต่หวยของเทียง ก็อะไร
ครับ
บางนี้ยังค่อยเห็น อยู่ถ้ำนี่ละตีนวัดนี่
แค่เทื่อนมันมาหน้านี่
สองปุกแต่เลย เอ้ยเป็นจะหางหรอวะ แล้วว่าขันยองแกะ
ครับ
นี่เราบอกว่ามันบ่ทันพูด
เข้าใกล้กับบ่ได้ดิ้นอย่างเดียว
ขันเหียก แต่บ่ทัน
แสดงว่านกต่อมีสองตัวนี้เนาะน่ะเนาะ
ต่อมีสองตัว
ครับ
เอา
ว่ามาปีกายนี่หลายเด้เนาะ
หลายปีนี้บ่ได้จับไว้ยังวะ เนี่ยนกกระโดกตัว
เฮ้ยเอาเชียงไปใส่โอ้มันอยู่ในบ้านกันบ่
เออมันเข้าบังเลย
นกกระโดกตัวที่ว่าให้ฟังกัน
เออ นี่ เนี่ยย่ามมันก็ลุกมับไปหัน
ครับ อันนี้นกกระโดก
เออนกกระโดก
ราคาก็สิประมาณพันละตัวละพันตัวละ700-800นกกระโดก นกกระโดก ห้องไปนี่ครับนี่
นาฝนขาดนาหนาวค่อยดิ ห้อง
เขาบรีอยู่ได้บางประไพ
นานี่ก็ห้องธรรมดา
ห้องอยู่กับบ้านเจียง
มันบ่นั่นมันบ่
ช่วงนี้
เออบ่โตตก นานี่บ่โตตกแต่ก็ห้องอยู่ต้องบ่โตตก ถ้าหนาหนาวหนาว
มันคือบ่ไปเอามาเป็นคู่โดดบ่ให้บ่คู่มัน
จักแล้ว
ถ้ามีเงินก็ไปเอามาเป็นคู่โดดแล้วเนาะบ่ได้
ก็จังหวะเนาะ
ผมก็มักเด้แต่ก่อนนี่ผมไปอยู่ภาคใต้นี่
เออ
ว่าจะเอาขึ้นมาบ้านเฮานี่แหละบัดคิดย้านตำรวจตำราเนี่ยก็เลยบ่กล้าเอาขึ้นมา
แต่ว่าถ้าเขาเห็นเขาก็สินั่นยื่นแล้ว
แม่น
พวกนี้เขาจะปล่อยเป็นอนุรักษ์
ครับ มันสิเป็นนกอนุรักษ์
แม่น นกขุมมันมีตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งเขามาเอาไปแล้ว
ครับ
ขายให้บ้านหนองแวงคำพู500นกขุมเอาไปต่อ
คุณหมอนั่นรักเกิดไปแล้วคุณ
<laughs> เกือบขาด ภาพไปเห็น
เอาคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้ซะก่อน ถ้าผู้ใดมักก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้นำแหน่ มื้อนี้มีโอกาสได้ออกมาเล่นนำน้าเพิ่น กล่าวสวัสดีครับ